สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Natee Germany ค่ะ วันนี้นทีจะพาทุกคนไปเก็บลูกเชอรี่เป็นล็อตสุดท้ายของปีนี้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ นทีจะพาไปทำวิธีเก็บเชอรี่ไว้กินนานๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นทีด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูค่ะ สวยมากเลย ดูดกจริงๆค่ะ มีไปตลอดสุดแนวนู่นเลยค่ะทุกคน ว้าว ว้าว ลูกนี้ยัง ต้นนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ โตได้อีกค่ะทุกคน เขาจะรอให้มันดำเนาะ ให้มันแบบแก่จัดน่ะ แล้วค่อยมาเก็บขาย ลูกเชอรี่จะออกมาให้เราได้ชิมกัน ในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมโดยประมาณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแสงแดดด้วยค่ะ ถ้าแดดดีๆก็จะสุกเร็วค่ะ ชาวเยอรมันนิยมนำเชอรี่มาทำแยมและเค้กค่ะ โอ้ยดูอันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ดำแล้ว มาชิมกันดีกว่าว่ามันอร่อยไหมนี่ รสชาติเป็นยังไง อืม หวานกรอบตัวนี้ กินไม่ถูกเลยค่ะทุกคน อืม เยอะมาก
บ้านที่นทีอยู่จะอยู่นอกเมืองนะคะ เป็นชนบทค่ะ ถ้าเดินออกไปหรือขับรถออกไปก็จะเจอชาวไร่
อืม
เอาลูกเชอรี่หรือผลไม้ตามฤดูกาลมานั่งขายริมถนนค่ะ
หวานอมเปรี้ยวนิดๆ
บางร้านชาวสวนชาวไร่ก็จะนั่งขายด้วยตัวเองค่ะ บางที่ก็จะตั้งผลไม้ตามฤดูกาล แล้วก็ให้หยอดกระปุกเองค่ะ
นี่ค่ะ ผลไม้ที่เขาขายนะคะ ชึบ แล้วก็มีราคาบอกตรงนี้ค่ะ เราจะเอาอันไหนนะคะ แล้วก็หยอดลงไปในกล่องนี้นะคะ
ที่สวนแห่งนี้เราเป็นลูกค้าประจำนะคะ เราจะมากันทุกปีค่ะ ปีละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ ชาวไร่น่ารักค่ะ เป็นกันเองมาก ไร่เชอรี่ที่เยอรมนีมีเยอะมากมายค่ะ จะเข้าสวนไหน
ดูต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่ค่ะโหลูกดกมากเลย
เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ว้าว ดู กิ่งหนักมาก ฮัลโหล ว้าว
นี่ค่ะ ฝั่งนี้เขาก็เพิ่งจะปลูกใหม่นะคะ ส่วนฝั่งนู้นเป็นต้นข้าวสาลีค่ะ สวยเนาะ มันตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าสีครามอ่ะ หืม สวยมาก ฝั่งนี้เขาเก็บหมดแล้วนะคะ ฝั่งนี้โล่งค่ะ ไม่เหลือสักสักลูกเดียวค่ะ นี่ อื ม
Wie diese.
อ่า with this อืม
Dunkel, ne?
อ่า bit dunkel ja
Bisschen dunkel und dann.
Süß
Oder wie diese, ne?
ja
Das sind Schweine.
ก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกเลยค่ะ แล้วแดดแรงมาก ทำให้ต้นเชอรี่ขาดน้ำและทำให้ลูกเล็ก
Ja,
ค่ะ
erst ist der ganze alte
นาทีก็เลยขอซื้อเอาไปดองเหล้าแล้วก็ไปทำ เค้กค่ะ
und dann bloß äh,
ชาวสวนขายให้ในราคาสองยูโรค่ะทุกคน
das Futter. So wenig Wasser
นาทีก็เลยเก็บมาห้ากิโลค่ะ
weiß man manchmal nicht.
นาที กับชาวสวนจะมารุมเก็บกันเป็นต้นๆนะ คะ
Genau das, was
ให้เกลี้ยงหมดทั้งต้นเลยค่ะ จะมีคนมารับไปทำเหล้านะคะ
Jeder Baum ist gleich.
เสียดายมากเขาขายถูกมากเลยค่ะ
Ja.
พันธุ์นี้อร่อยมากๆ หวานกรอบ เนื้อแน่นค่ะ เก็บเพลินมากค่ะ เก็บไปกินไปค่ะ ถ้าเอาไปทำเหล้าเขาจะไม่เอาคั่วนะคะ แต่ถ้าเอาไปขายกิน สดนะคะเขาจะเอาคั่วไว้ค่ะ
Und ab morgen ist die letzte Sorte dran, die Regina.
Am Morgen, ab morgen.
Ab morgen fangen wir an.
Die große?
Ja.
Mindestens eine Woche lang,
Mhm.
weil wir haben ja noch einen anderen Kirschgarten.
Ah, okay.
Und da fangen wir morgen an.
Und die und die Regina heißt ne?
Mhm.
Ist äh, schmeckt besser wie heute, was hab
Nein, finde ich nicht.
Mhm.
Ich finde die Cordia, diese hier ist die beste.
ja.
Und viele Leute sagen aber die Regina, aber Geschmackssache. Cordia ist süßer. Ne, Hans?
Ja, mehr Zucker.
Ah, mehr Zucker.
Mehr Fruchtzucker.
Und knackig auch.
Ja.
Ja.
Was ich hier haben so viel Kirschen.
Gott. Ja, schön her.
เราซื้อทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ แบบมีขั้วลูกใหญ่ค่ะชาวสวนให้ราคาเรา
ค่ะ
สี่ยูโรห้าสิบ ค่ะ ต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เป็นเงินไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ เบ็ดเสร็จซื้อทั้งหมดรวมทั้งลูกเล็กด้วยก็ สิบหกกิโลกรัมค่ะ
นี่ที่เราเก็บเมื่อกี้เนาะ เทใส่ลังไว้แล้วเอากลับบ้านด้วย
ลูกเล็กกิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาทค่ะ เป็นเงินยูโรก็ สอง ยูโรค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ นาทีก็จะเอาลูกเชอรี่มาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วผึ่งให้แห้งค่ะ
เด็ดขั้วออกทั้งหมดแล้วเตรียมซีลค่ะ สีสวยมากค่ะ เรามาเริ่มต้นซีลกันเลยค่ะทุกคน นาทีจะซีลแบบนี้ทุกปีนะคะ แล้วแช่แข็งเก็บไว้กินค่ะ
สามสี่
เอาไปแช่ฟิตกันเลย ได้ทั้งหมด สิบ ถุงค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นาทีต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ห้า
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาทีด้วยนะคะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ได้สิบถุงค่ะทุกคน